วันนี้เราจะมารีวิว
เฮ้ยไม่ใช่ครับวันนี้เราจะมาทายคำถามครับ ซึ่
ลืมไปครับขออภัยด้วยครับ
งอันนี้ก็ผมบอกแล้วครับว่าจะปิดหน้าครับผมบอกให้รอบสุดท้ายครับว่าผมจะปิดหน้าไว้นะครับแล้วก็คุณแสงด้วยครับ
นี่ครับเล่มแรก
ถามฮะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
โอเคครับมานะครับเริ่มแรก
เล่มแรกเล่มนี้
คำถามฮาซ่วมแตกนะครับเรื่องสองคำถามฮามะลองกองกัน สี่ถอดรหัสใบ้คำ คำถามฮาสถานสามโลกคำถามฮาระเบิดตูม โอเคครับ
เดี๋ยวแป๊บครับ
โอเคครับจำ ไม่ใช่ รอคำถามเกี่ยวครับ คำถามแรกเริ่มจากเล่มคำถามฮาส้วมแตกกันเลย ให้เวลาทาย10 วินะครับ10 วิ10 10ครับ ต่อไป รถ ชนอะไรวิ่งชิวไปเลยแบบไม่จอดนะครับ ให้ทายครับ10 วิผมเคาะ10 วิแล้ว
7 8 9 10 นิ่งๆ
เฉลย รถ ชลบุรี รู้จักบ้างชลบุรีอ่ะ
ก็ชลบุรีครับ บุหรี่ที่เราดู
แป๊บนึง
นะครับ
แป๊บนึงครับโอเคครับคำถามที่สองครับเมื่อกี้ไม่คุยแต่ว่าผมไม่บอก ทำไมหน้าเธอถึงเหมือนจักรยาน
พูดให้มันดังๆครับ
ทำไมหน้าเธอถึงเหมือนจักรยานนะครับ
ทำไมหน้าเธอถึงเหมือนไก่ยานครับ
ทำไมหน้า ใช่ครับให้เวลา10 วิ
10
เฉลยเพราะหน้าถีบนะครับ จำให้ดีครับเพราะหน้าถีบ อย่าไปบอกว่าอย่าไปถีบหน้าคนอื่นนะ
เพราะหน้าถีบครับไก่ยานมันก็ต้อง
อวัยวะ ข้อสามครับ อวัยวะใดรวมกันแล้วเป็นผู้นำ
ถีบ
อวัยวะใดรวมกันแล้วเป็น
อวัยวะใดรวมกันแล้วเป็นผู้นำ
ให้ราศีวิคุณสังเคราะห์เร็ว
7 8 9 10
อันนี้ หัวและหน้า ก็คือ หัวหน้า รวมกันแล้วเป็นผู้นำ
นี่ หัวหน้า
ใช่ครับหัว กับหน้าแต่ว่าไม่ใช่ผมนะครับ ต่อไปข้อนี้ คำถามอะไรวะมันแล้วกองแกงนะครับ คำถามแรก สัตว์อะไร ใช้โทรศัพท์นานที่สุด
สัตว์อะไรใช้โทรศัพท์นานที่สุด
ใช่นะครับให้เวลาสีเคาะเลย5 6
6 7 8 9 10
เพราะว่ามันคอนอนคอยาวครับ ว่ามันคอยาวก็คือยีราฟไหมครับ ยีราฟมันคอยาวคอแปลว่าโท ยาวแปลว่ายาว
โทยาว
ใช่ครับนะ อาจารย์จะตั้งคำถามเอง
นอนอะไรวิ่งเร็ว
ใช่ครับ
เวลา10 วิ
เพราะ
7 8 9 10
เฉลยครับ
เฉลย
หนอน
หนอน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 หนอ
ก็เพราะว่าหนอนนะครับ ต่อไป
น
คำถามนี้ อะไรเอ่ย
เอ้ย
ยิ่งเปื้อนก็ยิ่งเช็ด ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเปื้อน
1 2
อย่าโทรดัง เฉลยผ้าขี้ริ้ว คำถาม ที่ ขนมอะไรเอ่ยเจ็บที่สุด ให้เวลา10 วิ ลองคิดขนมครับมันมีอยู่ครับ เขาบอกอย่าเอาแรง
8 9 10 ขนม เปี๊ยะ
ผมเสริมคำถามหนึ่งอ่ะ
ขนมเปี๊ยะครับ
ผมเสริมคำถามหนึ่ง ขนมอะไรเอ่ย มักเห็นตอนฝนตกอ่ะ
อ๋อ
อาจจะรู้แล้วแต่ว่าทาย
ขนม
เดี๋ยวเพราะ เดี๋ยวผมหาคำถามรอ
ขนม
เดี๋ยวหาคำถามรอคุณแสง
ขนมอะไรอะ
เคาะ ก็
ครับ อันนี้ผมไปถามกันว่าขนมอะไร ท่านผู้ชมอาจจะไม่ได้ยินนะครับ7 8 9 10เฉลยครับ
ขนม
ขนมเปียกปูน
เปียกปูนนะครับ
ขนมเปียกปูนขนมเปียกปูนขนมเปียกปูน
ก็อย่าสงสัยครับก็คือฝนตกลงมาครับ เวลาฝนตกลงมาเนี่ย ขนม เขาก็เรียกว่าฝนตกลงมาพื้นใดมันเป็นปูนก็จะเปียกครับ อย่าสงสัยอย่าสงสัย
ขนมเปียกปูนขนมเปียก
แยมอะไรหนัก10 ขีด แยมอะไรหนัก10 ขีด อันนี้ใครจะเรียนคณิตก็คงรู้แล้วครับว่าแยมอะไรหนัก10 ขีด
แยมโรเหรอ
โอเคครับใช่ครับ ถูกต้องครับ เดี๋ยวเป็นคำถามหมดเลย
แยมโรใช่ไหม
ใช่ อย่าบอกคนอื่นนะ
โอเค
ทำไมแม่ชี ไม่ชอบไปตลาด เพราะว่าอะไรครับ ทำไมแม่ชีไม่ชอบไปตลาด
มาเคาะ
แสดงเขาอ่ะ
แม่ชีอะไรไม่ชอบ ทำไมแม่ชีไม่ชอบไปตลาด
เฉลย เพราะกลัวโดนผลัก ตลาดก็มีผักขายนะสินะ ก็อย่าใส่เขาเพราะแม่ชีกลัวโดนผลักครับ ผัก แต่จริงๆไม่ใช่ผักแบบผัก ก็คือแบบ เขาเรียกว่าแบบผักอะที่มี วิตามินอยู่ในอะแล้วก็กินกินกินนั่นแหละก็มีผักขาย โอเคครับ อันนี้จะ
เฮ้ยคำถามนี้ แล้วก็คำถามสุดท้าย
เมื่อไหร่
แล้วก็คำถามนี้
เฮ้ย แม่บอกให้ มะลิไปซื้อขนม ซองในเซเว่น กลับมา ให้ ทำไมมะลิ ถึงฉีกซองขนมที่เซเว่นเลยไม่ยอมเอากลับมาฉีกที่บ้านจะบอก
โอเคนี่ครับ
โอเคครับเพราะ
นี่ครับ
เฉลย เอาเดี๋ยว เฉลยเพราะข้างซองเขียนว่า ฉีกตรงนี้
เพราะข้างซองเขียนว่าฉีกตรงนี้ครับ ข้าง
มาลิ
อ่ะ
ถึงเอากลับไปฉีกที่บ้านไม่ได้
นี่ครับ
ทุกคนลองสังเกตในซองปลาทาโร่นะเดี๋ยวผมเอาให้ดู
นี่ครับ ตรงนี้ครับ ฉีกตรงนี้ นี่คำถามฮาของจริงนะ
มันจะข้างซองเขียนว่าฉีกตรงนี้ครับก็คือลองไปซื้อขนมที่เซเว่นแล้วมันจะมีลูกกรไก่อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางซองมันจะเขียนว่าฉีกตรงนี้ แล้วมันจะ ไม่ใช่ฉีกตรงนี้ไม่ใช่ว่าเขาบอกให้ฉีกตรงนี้นะหมายถึงว่าฉีกตรงนี้ก็คือฉีกตรงนี้ อย่าไปฉีกด้านบนตึบอย่าไป ฉีกเขาให้ฉีกตึบแบบนี้ ไม่ใช่ว่าฉีกตรงนี้เอ้ย กลับไปบ้านไม่ได้ต้องมาฉีกตรงนี้ครับ
นี่ครับ โอเคครับ
ต่อไป
ผมอาจจะไม่มีภาพปลาทาโร่ให้ดูครับ
ปลาอะไรเดินได้
ปลาอ๋อ
อะไรเดินได้ อ่ะโอเคคุณแสงเคาะเร็ว
7 8 9 10
เฉลย
ปลายางปลายาง
ปลาย่าง
ปลาย่างก็คือปลายางภาษาลาวค่ะลาว
ภาษา อีสาน
เออ
เรียกว่าปลาหย่าง ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แป๊บนึงครับ
จะรอนี่ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย